อืม น้ำตาสดครับ
มันผักเสี้ยนมีหญ้าพร้อม ดอกหญ้า
อุ้ยคอหมูย่างเหนียวเหนียวอ่ะ
อืม
มันเย็นมั้ย
หนังมันบ่ ก็เอาบ่
อืม
ก็คือเห็นแต่หนัง
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ปราสาทศิลป์พี่น้องครับ มีแนวมาตอนอีกละ <laughs> มีแนวมาตอนอีกแล้วพี่น้องครับ
แนวมัก
อะไร นี่นะพี่น้อง
ตำบักหุ่งเช่นเคย
ตำบักหุ่งพี่น้องครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอกคือเก่าพี่น้องครับ เมนูหลัก ก็สิมีมื้อนี้มีแนวแกล้ม เป็นคอหมูย่างนะครับผมแล้วก็ ผักกาดกรอบๆพี่น้องครับ ขนมจีนแล้วก็มีผักกระเฉดนะครับผม
อืมจ้ะ
มีผักกระเฉดแล้วก็มีส้มผักนะครับ
สมเสียน
ส้มผักเสี้ยนคือเก่าพี่น้องครับ
น้ำคือใส
ขออนุญาตเด้อพี่น้องครับ
เกี่ยวแห้งยังซิ เกี่ยวแห้งอยู่เรื่องธรรมดา
ธรรมดา
ใส่ได้แบบ
อืม
ใส่ได้
ใช่หรอ อืม ขออนุญาตเด้อพี่น้องครับมากินข้าวในกันครับผมนะ จริงๆแล้ว
อืม ขวม
จริงๆแล้ว
มันเป็นเนาะ
มันต้องเป็นข้าวเหนียว
ไม่ได้มา
เป็นข้าวสวยอุ่นๆร้อนๆเลย เนี่ยไอร้อนๆเลยเพิ่น เนี่ย เออ
สุกบ่ทันหอมดี
นี่ มาครับพี่น้องครับกินข้าวด้วยกันครับนะครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องครับ
กินเล็กน้อยแม่ยายแล้วสิป่วน
ไปฝนหลับ
แม่ยายหลับ
เป็นไง อืม น้ำตาสดครับ
มันพวกเสียมีหญ้าพร้อม ดอกหญ้า
อุ้ยคอหมูย่างเหนียวเหนียวอ่ะ มันเย็นมั้ย
หนังมันบ่ ก็เอาบ่
อืม
ก็คือเห็นแต่หนัง
ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้อง อืม
บ่กรอบ
มันเย็นไหมครับ
ยำบ่ขาดติ
เหนียวเลยนะ
อืมยำบ่ขาดอีหลี บ่มีเนื้อบ่
อืมมันเดือดกรอบ
อืม พริกเจ็ดหน่วยเลยนะ เพิ่มความเผ็ดจักหน่อย กรอบ
เสียงยำข้อหมูดังก๊อก
<laughs> ก็หมูผักกาด รวมผักกาดมันกรอบกว่า อืม แถมบ่ขาดกลืนอย่างเดียวเลย อืมเผ็ด น้ำยา มากับหยังมากับผักกระถิน บ่แม่นใช้สมาธิกินข้าว <laughs> อย่าว่าหยำเถาะดึงยังบ่ขาด
น้ำย่างกรอบๆเนาะ
อืม มันจะได้มาเป็นสองคำมันจั่งสิกินได้ อือ มันเหนียวจนบีบ่ขาดเลยเด้
อืม
โอ้ย
ยำมาทั้งแหลก ยำมาทั้งแหลกขึ้นนะ
อืม
เหนียวเนี่ย
ยำบ่ได้เลย
ใส่บักกอก สามหน่วยสิบเนี่ย
มันกรอบบ่ อืม มันกินสองหน่วยห้า มันสุกแล้วมันคือขึ้นราคามันสิเบิดบ่ เออ ม่วนยำหมู ยำหมูม่วนอยู่ น้ำตำบักหุ่ง
สดนะ
น้ำมาหด สดก่อนมันจั่งแซ่บ กินแล้วเขาก็ตอนมาใส่กัน แซ่บ
โอ้ย ปวดกล้ามเลยบาด
แล้วมันเบิดอยู่แล้ว
บ่ไหว เอาครับพี่น้องครับ ฝากตอนพี่น้องสักนิดสักก่อนนะครับผม ยังยังสิใส่ต่อนะพี่น้อง <laughs> นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe นำเด้อพี่น้องครับ
แล้วเก็บเอง
กะ ขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาเบิ่งนะครับผมนะ อ่าก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนครับผมพบปะแต่แนวดีๆเด้อพี่น้องครับนะครับผมอยู่เป็นกำลังใจครับผม จากรัฐประสาทศิลป์พี่น้องครับและกะครอบครัวของผมนะครับ เป็นกำลังใจพี่น้องสุขสุขคนครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวหาแนวมาตอนนะครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ